เฮ้ย ทุกคนมีเกม Roblox ใหม่มาแรงเวอร์ เห็นคนเล่นกันเต็มฟีดเลยอะชื่อเกมหนีออกจากห้องครัวนรก ฟังดูน่ากลัวใช่ปะแต่ขอบอกว่าโคตรฮาตอนแรกก็คิดว่า เออ คงงั้นๆ ลองเล่นไป 5 นาที เท่านั้นแหละ หยุดไม่ได้เลย คือมันเป็นเกมที่เราต้องช่วยเชฟกระต่าย หนีออกจากห้องครัวที่เต็มไปด้วยกับดักสุดโหดอะระวังเตาอบ หลบมีด เชฟกระต่ายตะโกนเสียงหลง คือมันลุ้นมาก แล้วด่านแต่ละด่านก็สั้นๆ ง่ายๆ แต่ยากชิบ เล่นไปขำไป เพราะเชฟกระต่ายเราก็ซุ่มซ่ามเกิน มีคนบอกว่าเกมนี้เล่นคนเดียวก็มัน เล่นกับเพื่อนยิ่งฮาเลยชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน โอ้โห แย่งกันตาย แย่งกันช่วย สนุกจนลืมเวลา ใครที่กำลังหาเกม Roblox เล่นแก้เบื่อ ขอบอกเลยว่า หนีออกจากห้องครัวนรก คือคำตอบ เล่นแค่ 5 นาที รับรองติดหนึบไปลองเล่นกันดูนะ รับประกันความฮา